กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สร้างค่านิยม และจิตสำนึกที่ดีให้กับบุคลากรของกอง ตามคุณธรรมเป้าหมาย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู จากปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ดังนี้ ปัญหาที่อยากแก้ หนึ่ง สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน ดำเนินการโดยการจัดกิจกรรม ห้า ส บุคลากรกบต ร่วมทำกิจกรรม ห้า ส สสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย สอง การทิ้งขยะโดยไม่มีการคัดแยก ดำเนินการโดยกองได้จัดทำมาตรการคัดแยกขยะ ติดประกาศมาตรการคัดแยกขยะ และเวียนหนังสือเพื่อให้ทุกคนทราบและถือปฏิบัติ สาม การใช้กระดาษอย่างฟุ่มเฟือย ดำเนินการโดยกองได้จัดทำมาตรการประหยัดกระดาษ ติดประกาศมาตรการประหยัดกระดาษ และเวียนหนังสือเพื่อให้ทุกคนทราบและถือปฏิบัติ สี่ ความตั้งใจ เอาใจใส่ในการปฏิบัติงาน คณะทำงานขับเคลื่อนแผนการดำเนินการงานส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมของกอง มีการคัดเลือกเชิดชูบุคลากร หน่วยงานที่มีคุณธรรมหรือทำความดี มีการประกาศยกย่องเชิดชูและมอบเกียรติบัตรแก่ บุคลากรหน่วยงานที่มีคุณธรรมหรือทำความดี ห้า รักษาขนบธรรมเนียมรวมถึงรักษาอัตลักษณ์ความเป็นไทย ดำเนินการโดยบุคลากรกบต ให้ความสำคัญในการรักษาขนบธรรมเนียม รวมถึงรักษาอัตลักษณ์ความเป็นไทย โดยมีการไหว้ทักทาย สวัสดีกันในตอนเช้ากลับ มีการร่วมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆทางศาสนา มีการร่วมรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ไทย ความดีที่อยากทำ หก การลดใช้กล่องโฟมและถุงพลาสติก ดำเนินการโดยจัดทำมาตรการลดใช้กล่องโฟมและถุงพลาสติก ติดประกาศมาตรการลดใช้กล่องโฟม ถุงพลาสติก และเวียนหนังสือให้ทุกคนทราบและถือปฏิบัติ บุคลากรกบต.มีการใช้กล่องข้าว ปิ่นโต แทนการใช้กล่องโฟม มีการนำถุงผ้ามาใช้ใส่สิ่งของเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก เจ็ด การใช้ไฟฟ้าสิ้นเปลืองเกินความจำเป็น ดำเนินการโดยจัดทำมาตรการประหยัดไฟฟ้า และติดประกาศมาตรการประหยัดไฟฟ้า และเวียนหนังสือให้ทุกคนทราบและถือปฏิบัติ แปด การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานผ่านสื่อออนไลน์ช่องทางต่างๆ ดำเนินการโดยบุคลากรกบต.มีการปรับรูปแบบการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน ผ่านสื่อออนไลน์ช่องทางต่างๆของกอง เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์กอง X TikTok แทนการใช้เอกสารและพิมพ์เป็นรูปเล่ม ทำให้ประหยัดงบประมาณในการพิมพ์ และการนำส่งกลุ่มเป้าหมาย เก้า การมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ดำเนินการโดยบุคลากรกบต.ให้ความร่วมมือร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยที่มารับบริจาค และร่วมทำความดี จิตอาสาในวันสำคัญและงานพิธีต่างๆ สิบ เสริมสร้างและให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์และค่านิยมความเป็นไทย ดำเนินการโดยบุคลากรกบต ให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์และค่านิยมความเป็นไทย โดยทุกคนสวมใส่ผ้าไทยทุกวันศุกร์ กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเผยแพร่ผ่านทางช่องทางตามนี้เลยค่ะ ในการดำเนินกิจกรรมตามเป้าหมายแผนการปฏิบัติองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน ทำให้บรรยากาศและสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม รวมถึงพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกเป้าหมาย ซึ่งผลการประเมินพฤติกรรมในภาพรวมหลังประกาศคุณธรรมเป้าหมาย บุคลากรได้ปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ด้วยค่าเฉลี่ยที่สูงขึ้น